สวัสดีครับพี่น้องครับ เห็นหมวกใส่หมวกนี่ นึกถึงอะไรครับผม <laughs> วันนี้พามาตีผึ้งครับผมผึ้งหลวงอันนี้ใช้เดียวเลยผึ้ง เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ภารกิจช่วยเหลือเนาะ พอดีจะทำความสะอาดแถวนี้ไม่ได้ครับเจอเลย ให้มาตีผึ้งเอาให้เนาะมาจีทำความสะอาดแถวนี้แหละ รอดูว่าจะพอดีไหมผมกะว่าสิบห้าวันเลยนี่ รอชมครับ มีตัวอ่อนเกาะก็กิ่งได้ กลัวที่จะถอดไปด้วยแล้วเนาะ นี่สูงมากครับ รอรุ่นหัวน้ำด้วยครับจะมีน้ำไหมฝนตกดีป่ะนี่ เดี๋ยวจะลมควันก่อนครับลมควันฝั่งนี้แหละเพราะว่ามันมันต้องขึ้นไปฝั่งนู้นด้วยเพราะว่าลมลมมัน มันพัดไปนู่นควันผึ้งจะไม่ถูกควันครับเดี๋ยวลมแล้วก็เราก็จะไปปีนจากฝั่งนู้นขึ้นมาครับมา สักครู่เดี๋ยวดาดควันก่อน ดาดควันเราค่อยขึ้นครับ ดาดคันควันก่อนเลยดูกันก่อนครับ โว้ ขาวจั่วเลย อู้ ฮะเดี๋ยวขึ้นไปครับคันนี้ ดาดควันไว้นี่แหละอึ๊บ ลุยกันเลย อึ๊บ อึ๊บ อู้หนามไหม วันดับอีก <laughs> อืมนี่โดนกล่อง โอ้โห เข่ากล่องเลยมีด คมพูดหรือว่าฟันโดนกล่อง โอ้โห เข่าเป็นในเนื้อเลย อืมนี่ครับ อู้ขาวจั่วเลยลังอ่ะ เดี๋ยวสักครู่ครับลงควันสักหน่อยก่อนขึ้นไปดีๆก่อนครับ อืม อืม อ้าว ตัดควันครับคนนี้ โอ้โห โอ้ไม่มีน้ำเลย ฝนตกลงมาแล้วครับ ได้แต่ลัง เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ อย่าหักเด้อกิ่งใหม่เอ้ย โอ้ โอ้ควันคักแท้ ไฟใหม่ผมแล้ว โอ้มองไม่เห็น โอ้ควันคักปวดอื้อ ดึงถุงออกจากที่อืม อืม อู้ขาวจั่วเลย มีน้ำอยู่นิดนึง มีน้ำนิดนึงครับ โอ้โหเกียร์สอน เกือบช้าไปครับ ปัง เจสอนครับ <laughs> โอ้ย เข้าถุงเต็มเลย เดี๋ยวตัดหัวหน้ามันครับ หัวหน้ามันอยู่นิดเดียว นี่ครับ บ่ได้พอนั่นดอกนี่ขวดเอ็มร้อยแล้ววะ <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้แบ่งดีกว่าจักสองชิ้น โอ้หามงนี่ โอ้ นี่ครับอีกหนึ่งแผ่นครับผมแผ่นแรก แผ่นแรกมาแล้ว แผ่นที่สองครับ อ่ะเดี๋ยวลงกันครับผมไปดูกันด้านล่างดีกว่าเนาะ ปวดขาแล้ว ดูพี่น้องครับ <laughs> ไล่ติดจมูกดูเลยนี่ โอ้โหดูดูดูนี่มันไม่ได้เข่าครับมันต่อยไอ้นี่แหละมันมันต่อยขานี่เลยดูมันพังหมดแล้วครับของผม เออเดี๋ยวเอาออกก่อนครับมันยิบปวดนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ติดคาจมูกดูเลย <laughs> อือหือ หือเดี๋ยวครับ โอ้โห คักจริงโอ้ย ใครจะมาดูดเลือดออก ตอดเขาลองสิวพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับลงมาแล้ว น้ำเหลือนิดเดียวหนึ่งเออว่ะ อ่านครับนี่ โอ้ยแต่ชาก็นี่ถอดไปอีกนี่นี่ถอดมานิดนึงครับ ไม่มีเวลามาครับตอนนี้ เอองามอยู่ สองแผ่น นี่หัวน้ำ <laughs> โอ้ยหัวน้ำเลยโอ้ยผมเอาไปนะครับหัวน้ำเนาะไอพี่ถึงได้หลายผมก็ไม่เอาไปครับให้หมดเลย <laughs> อันนี้หัวม้วนหัวม้วนอันนี้หัวม้วน นี่นิดนึง นี่หัวม้วนครับ ปีขามาได้เด้มันไม่เห็นเป็นไร <laughs> แล้วชิมดูก่อนครับ อืมอืม มันอยู่มันอร่อยอยู่ครับหัวม้วน แล้วว่ากินเป็นยาเนี่ยออกขมขมรวมเนี่ย ไปกินอะไร อืม อร่อยอยู่ แต่ขมไปกินดอกอะไรขมๆแบบนี้ไหม
มันมีดอกอะไรอยู่ทางนี้
อืม
ต้นเนี่ยไอ้ต้นอะไรทางเนี่ย
อืมขมแป๊ดเลยนะพี่อือหือ
ครับ โอ้มันสะเดา
เมเป็นยาจริงๆ
มันอยู่ต้นนั้นนู่นอ่ะมันมันบินมาจากมันไปทางนู้นอ่ะมันมีดอกต้นไม้ต้นมีเต็มต้นเลยเต็มต้นอะไร
ครับ อือหือ ขมจริง โอ้ พอไปแค่นี้ครับมันเอาไปแค่นี้พอ อันนี้พี่หมดเลย หมดลังเลยแล้วก็นันดา ครับให้ไปหมดเลยกับวันนี้ ไม่เอาครับให้พี่ไปเลยพี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวเห็นที่ใช้บริการอ่ะ
นี่นี่ นี่ อันนี้ก็กินได้ครับอันนี้ไปมักเราโอ้ ไปมักยาอันนี้เอาไปมักยาครับ เดี๋ยวไปมักยาพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ไป วันนี้ใช้เดียวครับโดนไปสามแม่ก็ฝ่ามืออีกสอง จมูกอีกหนึ่ง แต่น้ำปักนี่ หลายมองอยู่ ฮะ ฝากเป็นกำลังใจอยู่นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อืม สั้นๆเลี้ยวๆอย่างนี้นะครับ ใช้เดียวเลยวะเนี่ย
น้ำหวานไม่ไม่มีจริง
ไม่มีพี่หนาผลแบบนี้แหละ